สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนิว ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เราจะมาเรียนในเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของสระอิ สระอิจะมีรูปร่างนะคะ หน้าตาเป็นแบบที่เด็กๆเห็นเลย สระอินะคะ เป็นสระเสียงสั้น เด็กๆลองออกเสียงอิ อิ ถ้าเราออกเสียงอี ก็จะไม่เป็นเสียงอิใช่ไหมคะ ถ้าเราออกเสียงยาว ฉะนั้นสระอินะคะ จะออกได้แค่เสียงสั้นนะคะ ค่ะอยู่ด้านบนของพยัญชนะต้นนั่นเองค่ะ เราลองมาฝึกอ่านประสมสระอิกันนะคะ คำแรกค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ กออิกิ ฝึกสะกดอ่านตามนะคะ จออิจิ ตออิติ ทออิทิ ต่อไปค่ะ ปออิปิ ลออิลิ ลิตัวนี้ใช้ตัวลอลิงนะคะ ถออิถิ ตัวถอถุงนะคะ ออกเสียงถอนะคะ ถออิถิ นออินิ ซออิซิ มออะมะ ลออิลิ มะลิ ดออูดู ซออิซิ ดูซิ ออกเสียงตัวซอโซ่นะคะ ซิ ซออิซิ ค่ะ ทีนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆดูภาพนะคะ แล้วก็ อ่ะฝึกสะกดตามนะคะ บออิบิ ดออาดา บิดา ต่อไปค่ะ นออานา ลออิลิ กออากา นาฬิกา ลิตัวนี้นะคะ คำว่านาฬิกาตัวนี้จะใช้ตัวลอจุฬานะคะ ซึ่งออกเสียงเป็นลอแต่เขียนในรูปของตัวลอจุฬานะคะ ก็เป็นนาฬิกา คำต่อไปค่ะ เป็นรูปของมะลิ มออะมะ ลออิลิ มะลิ มะลิคือดอกไม้นะคะ ชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นหอมนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปของรออาลา ชออิชิ นออีนี ราชินี ราชินีนะคะ ที่จะมีมงกุฎนะคะ ราชินีจะมีมงกุฎนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปของ snowman ของเรานั่นเอง ทีนี้คำนี้นะคะ คือคำว่า หออิหิ มออะมะ หิมะ หิมะตกลงมานะคะ เขาก็เอามาปั้นเป็นรูป snowman นะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆมาดูนะคะ คำที่เราจะต้องเติมในใบงานของเรานะคะ ใบงานที่คุณครูได้แจกไปนั้น ในข้อที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเรื่องของการเติมคำให้เป็นประโยคโดยการดูจากภาพนะคะ ที่คุณครูกำหนดให้ ข้อที่หนึ่งจึงเป็นประโยคว่า ปิยะถือกะปิ มาหาบิดา ข้อที่สองค่ะ ดูในใบงานของตัวเองนะคะ ปิติดู ดูอะไรคะ เป็นรูปของอะไร นาฬิกา เด็กๆก็เติมคำว่านาฬิกาลงไปค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ เขากำหนดประโยคมาให้นะคะว่า ธิดาถือ แล้วก็เป็นรูปของดอกไม้ ดอกอะไรคะ มะลินะคะ เราก็เติมลงไปเลยค่ะ มาหาแม่ ฉะนั้นประโยคนี้จึงเป็นว่า ธิดาถือมะลิมาหาแม่ นะวันแม่เราต้องให้ดอกมะลิแม่ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ เขากำหนดรูปมาให้เป็นรูปของราชินีในขีดนะคะ ช่องว่างเราต้องเติมคำว่าอะไรคะ แล้วเขาก็บอกว่าดูแลยูมิ แสดงว่าคำนี้จึงเป็นคำว่า ราชินี ดูแลยูมิ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆนะคะ เขียนลงไปในใบงานของตัวเองให้เรียบร้อยเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของสระอินะคะ ให้เด็กๆทำใบงานที่คุณครูแจกไปให้ เด็กทำใบงานนะคะ ถ่ายรูปส่งอัลบั้มให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย